อ่าสวัสดีครับผมท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ก็จะเดินเข้าสวนผักสวนครัวครับมาหาเก็บ ใบกะเพราครับ นี่ครับสวนผักสวนครัวครับ จะเริ่มแห้งเริ่มแล้งแล้วครับนี่ นานก็แห้งเหี่ยวไปแล้วนี่ โอ้ ต้นกะเพราต้นนี้ก็แห้งครับ แห้งเบิดเลย มะเขือเปราะก็ แก่เบิดแล้วครับ นี่ก็ได้ปลูก หนานหอมครับนี่ครับ โอ้แต่ต้นนี้ก็พอมีดอกดีอยู่นะมียอดดีอยู่ เอาแต่ยอดอ่อนๆเอา เอาดอกใส่น้ำ นี่หอมดอก ดอกกะเพราบ้านเนาะ นี่รวบเอายอดดอกเลย กินหอมดีขนาดครับนี่ครับ โอ้นี่ก็ต้นเพกาครับนี่ กำลังเป็น หน่วยฟักอ่อนๆพอดีครับนี่ ได้เก็บไปจิ้มกินครับนี่กับข้าวมื้อค่ำมื้อนี้ครับ หาอยู่หากินแบบง่ายๆแบบพอเพียงครับตามผักสวนครัวรั้วข้างบ้านนี่ครับ ล้างทำความสะอาดเอาฝุ่นออกเล็กน้อย นี่ปลาหมึกก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่เอาหมึกออกเรียบร้อยครับ ได้ หั่นเอาตอนปลาหมึกครับนี่ นี่เอาตอนกลางๆครับ เอาชิ้นพอดีคำครับนี่ นี่ใส่เป็นหนวดเลยครับตัวใหญ่ครับตัวนี้ครับ นี่ หนวดใหญ่ๆครับนี่ หนวดหนึ่งกับพอดีคำพอดีครับนี่ โอ้ หลายตัวเยอะ อ่านี่ก็จะได้ซอยมะเขือเทศใส่น้ำครับนี่กับพริกเม็ดสุกครับนี่ จะได้ รสชาติ ความเผ็ดเพิ่มขึ้นมาจาก พริกสุกครับ ได้รสจัดจ้านดีครับ ซอยเฉียงเอาครับ อืม สำนิดพอดี บ่เผ็ดหลาย อ่ามะเขือเทศครับบัดนี้ ได้เพิ่มรสชาติ ความเปรี้ยวขึ้นมาจักหน่อยหนึ่งครับ ใส่สองหน่วยพอครับนี่ เขือเทศนี่สำนี่ก็ พอดีครับบ่เปรี้ยวบ่นั่นบ่หลาย เข้ากันพอดีครับเตรียมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วครับผมผัดกะเพราปลาหมึกครับ เกียบจะลืมซอยหัวหอมใหญ่ใส่ลงไปน้ำ นี่ หัวหอมใหญ่ จะได้ออกรสหวานหวานของ หอมเพิ่มขึ้นมาครับ นี่ซอยเป็นชิ้นแล้ว ใส่น้ำมันครับ ถ้าห่อนพอดีแล้ว พริกแกงลงไปครับนี่ ใส่กลิ่นหอมพริกแกง ใส่ลง ใส่ปลาหมึกลงไปครับ ครับปลาหมึกเข้ากันก็ พริกแกงครับ ที่ได้หอมๆครับ ปลาหมึกหลายดีนะครับ ได้กลิ่นหอมขึ้นมาแล้ว โอ้ น้ำปลาหมึกได้ออกขึ้นมาแล้ว นี่ มันที่สุกครับ นะ ได้ใส่ผงนัวลงไปครับ นี่เพิ่มความแซ่บขึ้นมาหน่อยนึงครับ น้ำมันหอยครับ อืม ก็ได้กลิ่นหอมครับ ตามด้วยน้ำปลา คนเข้ากันครับ ตอนปลาหมึกนะครับ ได้ซึมเข้ากัน รสชาติจะได้แซ่บนัวซึมเข้าเนื้อปลาหมึกครับ ใส่น้ำตาลทรายเพิ่มความหวานไปหน่อยนึงครับ ปลายช้อนพอครับ นะชิมรสชาติดูครับ รสชาติพอดีหรือยัง เยี่ยมครับ ใส่ลงไปเลยครับนี่ครับ มะเขือเทศ นี่ หัวหอมใหญ่ครับ พริกเม็ดลูกโดดครับนี่ เพิ่มรสเผ็ดขึ้นมาครับ เร่งไฟยังไง เดือดพอดีครับ ใบกะเพราครับนี่หอมหอม ใส่เบิดเลยครับนี่ มีดอกน้ำครับ ดอกที่ให้รสหอมครับ โอ้ เสร็จเรียบร้อย พร้อมอยู่พร้อมกิน พร้อมชิมออเดิร์ฟก่อนกินข้าวกับข้าวมื้อนี้ครับ ผัดกะเพรา ปลาหมึกครับผม อ่าตอนนี้ตักกิน ราดเข่าเลยครับนี่ครับ นี่ ลูกโดดนะครับหลายๆครับนี่ กินออเดิร์ฟออเดิร์ฟครับ นี่ เด่นเลยครับนี่ ตอนปลาหมึก กับพริกลูกโดดครับ ชาติจัดจ้านมาก แซ่บพอกันครับ โดยเฉพาะมีความเปรี้ยวจาก มะเขือเทศหน่อยหนึงครับเข้ากันดีครับ อืม นี่ ก็ตอนหนวดของปลาหมึกนี่ครับ ก็นุ่มอ่อนๆพอดีครับนี่ครับ บ่เหนียวครับ กำลังสุกพอดีแล้ว อือหือ นี่เพิ่มความ จานด้วยลูกโดด อือหือ แซ่บนัวดีครับผม นี่ ลูกโดดสองเม็ดนะครับปิดท้ายครับ อือหือ เยี่ยมครับกับข้าวมื้อนี้ครับผม นี่ครับ กับข้าวบ้านๆตามสูตรของป่าวิถีสัญจรครับ ผัดกะเพราปลาหมึกครับ